ตรงนี้เป็นโซนหน้าทางเข้า ซอยแก่นพยอมนะครับ วางท่อ นะฮะ ทะลุจาก แก่นพยอมตรงนี้เลยนะครับท่อขนาดใหญ่มาก ทะลุไปลงหนองโคตรนะครับ นี่คือซอยแก่นพยอม เรากำลังจะเข้าไป จากมะลิวัลย์นะครับวิ่งแป๊บเดียว เลี้ยวเข้าตรงข้ามเบสโฮมนะครับ ซอยนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมสมชาย runnproperty นะครับวันนี้ผมจะพามาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวติดมหาลัยขอนแก่นฝั่งสีฐานนะครับหมู่บ้านอโณทัยนะฮะ อยู่ตรงถนนแก่นพยอมนะครับ เนื้อที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวา สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำจอดรถได้สองคันนะครับอยู่ห่างจากถนนมะลิวัลย์นิดเดียวเองครับประมาณสองร้อยเมตร เข้ามาเราก็จะเจอส่วนของด้านหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นลานกว้างนะครับสำหรับทำกิจกรรม นะสามารถทำเป็นลานซักล้างหรือลานสำหรับนั่งพักผ่อนนะปิกนิกตอนเย็นอย่างนี้ได้นะครับ ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยครับ นะมีพื้นที่กว้างขวางมากตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาด้านหน้าก็จะเจอกับประตูไม้นะครับเดินเข้ามานี่นะฮะ ก็จะเป็นส่วนของห้องโถง แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นห้องนอนนะครับสองห้องนะ ติดแอร์นะครับมีแอร์ นะ เนี่ยนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ ถัดเข้ามานะครับจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะครับเป็นห้องนอนเล็กนะ มีหน้าต่างนะฮะ ครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็น ห้องครัวนะครับยกระดับนะครับตรงนี้จะมีบันไดนะฮะยกสูงนะฮะ เนี่ยเดินเข้ามาปั๊บก็จะเจอส่วนของห้องครัวอยู่ซ้ายมือนะครับห้องน้ำจะอยู่ติดกับห้องครัวนะครับ เป็นบ้านเพดานสูงนะครับปลอดโปร่งโล่งสบาย ตรงนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะ ห้องนอนนี้จะติดแอร์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ บ้านหลังนี้จะติดแอร์สองห้องนะครับมีแอร์สองเครื่อง ในส่วนของห้องครัวนะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับแบบ built-in นะฮะ มีเตาแก๊สด้วยนะครับ เตาแก๊สนี่แถมให้นะครับ แถมให้เลย มีเครื่องกรองน้ำ มีซิงค์ล้างจานนะครับ มีล็อกเกอร์เก็บของนะ นี่เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สุขภัณฑ์ครบ เรามาดูในด้านหน้านะครับ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ถึงสองคันนะครับ ถ้าจอดหน้าบ้านก็ได้อีกคันหนึ่งรวมเป็นสามนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านสามารถจัดสวนนะ ออกแบบจัดสวนให้น่าอยู่นะฮะ เพื่อนบ้านอยู่ติดติดกันนะฮะ เพื่อนบ้านน่ารักครับ เพื่อนบ้านข้างเคียง ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ ยกสูงขึ้นมานะฮะ มีหลังคา เนื้อที่ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวานะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านข้างนี่สามารถต่อเติมหรือปูกระเบื้องจัดเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นห้องเก็บของ เป็นห้องสำหรับตากผ้าหรือซักล้างอะไรก็ได้นะครับ หมู่บ้านนี้จะไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ เสียเฉพาะค่าเก็บขยะประมาณ ยี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับ ราคาขายตั้งขายไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านนะฮะ สำหรับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Run Property นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง สำหรับใครที่สนใจยื่นแบงค์นะครับ ยินดีดำเนินการให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับ บ้านหลังนี้พร้อมโอนนะครับ ไม่ติดภาระใดๆ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ
ครับสำหรับ Run Property วันนี้ก็มารีวิวที่อีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะไปเจอกันที่แปลงไหน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ กับ Run Property รับรีวิวที่ดินดีๆ ทั่วจังหวัดขอนแก่นนะ ครับ สวัสดีครับ